วู้ฮู้ เก่งมาก โอ้โห ใช้ดีมากพี่
อยู่ในครึ่งชั่วโมงอ่ะ ต้องยืดก่อน
โอ้โห วู้ฮู้ อืมหอมมากเลย เชฟใหญ่ของเรา โอ้โห วันนี้ผมเป็นลูกมือ เตรียมผักอย่างเดียว
มาเลยครับ มาเลยครับ วันนี้ผมเป็นโฮสต์บ้าง
เชฟใหญ่
เชฟใหญ่ เชฟใหญ่
อื้อหือโตขึ้นมาอีกแล้วโต มันมาขึ้นมาอีกแล้วโต อืม
I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive, and now I know the thrill to fall in love.